เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบลไทยซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบาบลไทยกันลันครับผม เอาคลิปนี้อยู่กับปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า โอ้โห นี่ อือ แม่ เนียนเนียนคล่องคล่อง สุดหัวงานแล้วจอดเท่ากัน หน่อยเฟี้ยงอีเฮียใส่คุ้มตา ตัดหัว เอ้ย เอาม้วนมา เก็บหัวให้หมด นาเล็กๆยาวๆ แบบนี้เจ๋วสุด ไม่ต้องเปิดข้างกันนาให้เสียเวลาเวลาดันไปต่อลูกพี่ ตัดหัวแตงหัวแล้วก็หันเอาเลย เออ เฮ้ย โอ้ สุดจัด นี่ พอจอดซะก่อนเดี๋ยวเขาอวยเรามา เอาอวยเรามา อวยลงมาแล้วดันยาวๆ นี่ออกควันไปเลย มันคล่องจริงๆ โอ้มีหอดยาหัวหอกบ้านนี่ สุดหัวงานแล้ว หมุนตัว เปิดสองปากครับมิดนาพอดี ท้องฟ้าสีสดใส บรรยากาศดีครับ มองแลก็แลดอก มองตกก็สิตกอยู่ขึ้นว่า หวยลำมา แต่งรอ เลด ทั้งคันเลื่อมยุบ มันจับจริงๆ เอาหมุนตัว ขออภัยเดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่นะครับ เอาเสร็จเรียบร้อย ไปหนึ่งไฮ ใช้เวลาถ่ายทำไปประมาณห้านาที เรียบร้อยเลยครับ หัวมองสูงๆเลยบอกพี่ อ่ะดันกลับมา ล่มจีไว้ว่อยอยู่ แต่ว่าก็ขี่ฝ่าฝนก็มาอยู่เรื่อยยังวะ โอ้มันยังอยู่ตัวนี้ว่ามันแล้วล่ะโอ้ย ไปกับภาคอย่างดีว่ามันแล้ว เอาดันต่อสันหกนาทีสนะว่าไหม อ้าว เราเกี่ยวออกให้พร้อมย่านเหยียบเขาคุณลูกค้า แน่นอนเลยเราก็ได้ ขนาดมาอำรถเต้นพวกไม่พวกไหลเราเก็บออกให้เบิด น้ำแก่น้ำมุมกระทงกันแท้เมียนออก เขายังว่าเสียนวันถอดร้อนแค่แทรกวันถอด อ้าวเดียงลงไปเรียบร้อยครับ โอ้เข้าไป อยากออกที่ขอบไปจังหน่อย สงสัยวันได้เลิกเกี่ยวอ่ะ ตัวตนของคนจริง เกี่ยวขายเกี่ยวขายบัน เอาจังว่ากันไหมคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คือ ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ่านเบาไปสักวัน พบพ่อกันไหมคลิปหน้าคลิปหน้าบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม